หนูเอาไส้กรอกด้วยไหม
ไม่ อยากกินแต่กุ้ง
โอเค
พ่อค้าทำอะไรครับ
ทำกับข้าวกุ้ง
โอ้อร่อยไหมครับ
อร่อย
กุ้งขายกี่บาทครับ
ขาย10 100 บาท
โอ้ขอเซ็นไว้ก่อนได้ไหมครับ
ได้
โอเค พรุ่งนี้มาจ่ายนะ
ได้
พ่อค้าใจดีไหม
เดี๋ยวไลน์ไว้ก่อนถ้ามันแพงอย่างนั้น
โอเคไลน์บอกก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
ออเดอร์มีเยอะไหม
มีเยอะ มีทั้งหมดอยู่ตรงโต๊ะ
ไหนตรงโต๊ะนี้เหรอ โอ้โห เนี่ยอยากดูพ่อค้าเนี่ย พ่อค้าทอดกินอะไรเนี่ย
มามาดูตุกยัง
โอ้ยวิญญาณกุ้ง
ตุกยัง มามาดูตุกยัง
ใกล้จะสุกแล้วค่ะ